นะหน้าทอง มนต์มหาเสน่ห์คาถาหวงของครูอาจารย์ใครอยากได้ต้องบวชเรียน นะหน้าทองเป็นมนต์มหาเสน่ห์ต้องท่องคาถา เป็นขั้นสุดยอดมหานิยมที่มีชื่อมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน แต่นี่ไม่ใช่ของง่ายที่จะทำให้ถูกต้อง การลงนะหน้าทองที่หลายท่านเคยเห็นหรือจินตนาการถึง คือการเอาทองคำเปลวไปปะหน้าแล้วเอาเหล็กจารเขียน แต่อาจารย์ภาสิทธิ์จิตภาษาผู้เชี่ยวชาญภาษาไทยอดีตนักเขียนของศิลปวัฒนธรรมบอกว่า นั่นมันเป็นของหลอกครับ ไม่ใช่ของจริง แล้วของจริงเป็นอย่างไรอาจารย์ภาสิทธิ์จิตภาษาเขียนอธิบายเรื่องนี้ไว้ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ว่า ที่เขาทำอย่างนั้นก็เพราะอาจารย์ท่านเป็นพระ และผู้มาขอนะเป็นผู้หญิง พระถูกต้องกายหญิงไม่ได้ท่านก็ทำเอาลวกๆโดยใช้ทอง แผ่นทองคำเปลว ปิดหน้าผากแล้วเขียนคาถาลงไป แต่ตัวอักขระที่เป็นอาคมขลังนั้นก็หาติดอยู่ช้านานไม่ พอล้างหน้าก็ออกหมดแล้ว แต่การทำอย่างนี้ดูดีครับในทางรูปธรรม ได้เห็นกันจะจะว่าทองปิดที่หน้าแล้วเขียนคาถาลงไป ดูขลัง ดูศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยนิยมกันทั้งหญิงทั้งชาย แอละก็ง่ายสำหรับอาจารย์ที่คิดหากิน ของแท้ก็เลยละลายหายไป นะหน้าทองของแท้นั้นต้องสักหมึกลงขอม่อมโดย นะ นี้ประกอบด้วยคาถาคือนะโมพุทธายะอุจันศูนย์นะ ตัวคาถาแต่ละตัวข้างต้นนี้แหละต้องสักลงไปในผิวหนังบอนขาม่อมเป็นอักษรขอม แต่ละตัวก็ต้องปลุกเสกให้มีชีวิตขึ้นมาในขณะสัก ดังจะเห็นได้จากในตัวคาถาดังนี้ นกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะ โมกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นโม พุทธกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นพุทธ ทากาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นทา ยะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นยะ อุกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอุ จันทปุระภาปานชายเตจงมาบังเกิดเป็นจัน ศูนยมังสาปานชายเตจงมาบังเกิดเป็นศูนย์ นะอุนะนาหังโลมาปานชายเตจงมาบังเกิดเป็นอุณาโลม แม้คาถาที่กล่าวมาข้างนี้จะสักเป็นอักษรขอม แต่ก็ไม่ใช่ขอมธรรมดาอาจารย์ภาสิทธิ์อธิบายว่า ต้องสักให้เป็นรูปยันคือตัวนะอยู่ตรงกลางแล้วหุ้มด้วยโมข้างใต้ แล้วครอบด้วยพุทธกับทา แล้วจุกก้นด้วยยะแล้วก็หุ้มด้วยยะอีกที่ แล้วต่อยอดด้วยอุ จัน ศูนย์ นะอุคือตัวอักษรอุ จันคือรูปพระจันทร์เสี่ยว ศูนย์คือศูนย์ วงกลม นะคืออุณาโลม เมื่อสักแล้วใช่ว่าจะเสร็จสิ้นใช่จะจบกันเพียงแค่นี้ เพราะแม้คาถาแต่ละตัวได้สร้างให้มีชีวิตขึ้นแล้ว แต่เมื่อไม่ได้ใช้ก็เหมือนนอนหลับไป ฉะนั้นเวลาที่ต้องการใช้จริงก็ต้อง ปลุก ขึ้นมาอีกทีหนึ่งการปลุกทำได้ด้วยการเขียนอักขระต่างๆตามรูปยันต์ที่สักแต่เขียนด้วย แป้งผัดหน้า แทนโดยเขียนใส่ฝ่ามือแล้วผัดหน้าก่อนออกจากบ้าน และชักสังวาลหนึ่งครั้งด้วยการเอามือขวาแตะไหล่ซ้ายและมือซ้ายแตะไหล่ขวาลูบไขว้กันลงมาถึงชายโครง ใครที่ลงนะหน้าทอง กว่าจะออกจากบ้านได้แต่ละครั้งคงต้องใช้เวลาเตรียมตัวพอสมควร แต่ว่า นะ เป็นของหวงของอาจารย์ใครอยากได้ก็ต้องไปบวชเป็นลูกศิษย์ แล้วเรียนบาลีจนถึงขั้นที่เขียนอักษรขอมได้จึงจะให้ เมื่อก่อนพระเณรที่เรียนบาลีนั้นพอขึ้นประโยคสี่ก็ต้องเรียนอักษรขอมนะเพราะคัมภีร์ต่างๆทางพุทธศาสนาแม้กระทั่งพระไตรปิฎกก็จารเป็นอักษรขอม เพิ่งมาเลิกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อุบายของท่านก็เพื่อชักชวนวัยรุ่นมาบวชเรียนนั่นเอง เพราะคนวัยนี้ยุ่งอยู่แต่เรื่องความรัก และการจีบหญิงบ้างก็เสาะหาคาถามนต์มหาเสน่ห์มหานิยมไว้เรียกสาว เมื่ออยากได้คาถาไม่อยากบวชก็ต้องบวช แต่พอบวชไปแล้วกว่าจะได้เรียนคาถาก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ ปีระหว่างนั้นต้องเรียนนักธรรมก่อน ธรรมะก็ขัดเกลาความอยากออกไปเสียชั้นหนึ่ง เพราะท่านบอกว่าวิชาเหล่านี้เป็นเดรัจฉานวิชา พอมาเรียนบาลีถึงขั้นพอจะมองรู้ดูออกเข้า ความนิยมเรื่องคาถาอาคมก็เสื่อมไป